สวัสดีครับวันนี้เราก็พามาชมต้นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ซึ่งปลูกได้ประมาณสักปีหนึ่งนี่แหละครับ เป็นต้นเสียบยอดมานะครับ ตกมาปีนี้ อากาศค่อนข้างหนาวแล้วก็ ดอกก็จะดกประมาณนี้ครับ ออกทุกช่อเลยนะครับเกือบทุกช่อเลย ค่อนข้างจะดก บางช่อก็เป็นช่อใบไปเลยนะครับ แต่จริงๆนี่ก็อันนี้คือช่อดอกนะครับเป็นช่อดอก ค่อนข้างดก มันก็จะมีแมลงนะครับจะบินมาผสม สายพันธุ์กันต่างๆนะครับ แถวๆนี้ก็จะมี ต้น มะม่วงที่เป็นน้ำดอกไม้ก็ค่อนข้างหลายต้นนะครับ มันก็เลยกลายเป็นต้นมะม่วงที่ ผสมเกสรด้วยแมลง อาจจะเป็นพวกผึ้งพวกอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม อีกชุดหนึ่งที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม นี่มาชมอีกช่อดอก นะครับสวยไหมครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับเหมือนกันเลย เรารอดูว่า เขาจะใช่สายพันธุ์ที่เราต้องการไหมนะครับ ปีนี้ก็ออกดอกค่อนข้างเยอะ ก็จะเก็บลูกไว้นะครับเนื่องจากว่าลำต้นเขาค่อนข้างใหญ่แล้ว เราก็จะดูไปเรื่อยๆบางช่อก็เป็นช่อใบช่อ อะไรไปเลยนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นมีทั้งช่อใบและช่ออันนี้เป็นช่อดอกนะครับ แล้วก็จะแตกใบออกมา อันนี้จะเป็นช่อดอก รอดูว่าจะติด เยอะไหมนะครับปีนี้ ต้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ มันเป็นต้นที่ เราเสียบยอดนะครับเราซื้อต้นเสียบยอดมา อันนี้คือช่วงที่เขาเสียบยอดมาอันนี้คือร่องการเสียบยอดนะครับ ลำต้นเขาก็ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ รอดูว่า หน้าฝนปีนี้เขาจะ โตมากกว่าเดิมไหมนะครับจริงๆเราก็ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ ทางนี้ก็แตกยอดออกมาใหม่ นะครับถ้าแตกยอดแบบนี้แสดงว่ารากเขาก็มีการเดินรากได้น้ำได้อะไรนะครับ เขาก็จะมีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับถ้าสมมติว่าเขาแตกยอดแตกอะไรแบบนี้ก็ ถือว่าเขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับโดยภาพรวม แต่ก็เป็นช่อดอกค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูว่าจะเป็นต้น มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับที่เหมือนที่เรา ดู ในคลิปอื่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราซื้อมาก็ ความคาดหวังก็เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ส่วนต้นอื่นบางต้นก็ยังไม่เป็นนะครับ เนื่องจากว่า เขาไม่ได้น้ำ นะครับนี่ แบบเนี้ย ขาดน้ำอาการขาดน้ำนะครับรากยังไม่ได้เดินไม่เดินมากครับ ต้นนี้น่าจะเป็นเขียวเสวยหรือเขียวใหญ่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งต้นพวกนี้ต้องใช้ระยะเวลาแต่โตเร็วนะครับ ลำต้นก็ค่อนข้างสูงเรียวนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสียบยอดมาเหมือนกันครับ จากตรงนี้นะครับ เสียบยอดมา ครับ อาจจะใช้เวลาเป็น2 ปี 3 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่เหมือนกับต้น ที่มีลำต้นใหญ่ เวลาซื้อเนี่ยให้มองดูลำต้นที่ค่อนข้างใหญ่มาเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีกิ่ง 2-3 กิ่งนะครับ กิ่งแขนงออกมานะครับ กิ่งหลักก็ 2-3 กิ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้นะครับ พอได้น้ำปุ๊บนะครับเขาก็แตกยอดออกมาแบบนี้เลยแตกดอกออกมาแบบนี้ ครับ เราดูแล้วก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เขียวใหญ่นะครับ หรือเขียวเสวยนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็น มะม่วงเขียวเสวยนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ยังลำต้นก็ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าเขายังไม่แตกดอกนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าปีนี้จะออกดอกไหมนะครับ แต่เห็นยอดแบบนี้ก็คือ มีโอกาสที่จะแทงยอดออกมา แทงดอกออกมาได้นะครับ เนี่ยนะฮะแสดงว่าเขาสะสมอาหารยังไม่เพียงพอ แล้วก็ยังไม่ได้น้ำที่เพียงพอนะครับ ถ้าสะสมอาหารเพียงพอได้น้ำเพียงพอเขาก็ แทงยอดออกมาให้เราได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องจ่าพลคนรักเกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ